อ๋ออยู่เฉยๆ
ไม่รู้ได้ใครคุณยาย
เอออย่าไปอย่าอย่าไปชงแกไป
เออ
กราบขอบคุณงามๆของคุณยายจำลองคนโก้สุริโยบ้านกกอกพระเจ้าค่ะ
อ้าว
มาวันนี้นะเจ้าค่ะ ยายก็ไม่ได้บังเอิญเพราะยายเป็นคนแว่นอยู่แล้วแว่นไปช่องนั้นช่องนี้ช่องนั้นช่องนี้
อืม
แว่นทุกช่องพระเจ้าค่ะแต่บังเอิญค่ะยายก็ปวดคือเก่า
อืม อืม
ปวดอย่างเจ้าค่ะ
แต่พี่ทำไมมึงถ่ายหน้าพี่เลยวะ
ปวดฉี่ยายก็เลยแวะมาอยู่อัน อ่าก่อนจะถึงบ้าน ยกจกจอกค่ะ บ้านยกจกจอกค่ะ
อ้าว
เขาก็เลยแวะเข้าไปฉี่ตรงนั้นค่ะ
อืม
เขาก็เลยไปรับทราบค่ะวันนี้เขาบอกว่าไม่เคยไม่เคยไปจะไปฟาดใครเจ้าค่ะค่อยก็ ค่อยทำคลิปไปสองคลิปใช่ไหมวันนั้นค่อยก็บอกว่าค่อยจบแล้วค่ะพระเจ้าค่ะค่อยยอมจบแล้วค่ะ
อืม
แต่ เอฟ ซี ของคุณค่ะ ไม่จบสักทีเออ เขาบอกว่า เอฟ ซี ของเขานะเม้มเข้าไปในช่องเขาเขาบอกว่า ย่านะเป็นหมาเดือนเก้า ชุบเจ้าชื่อว่าจังไหนค่ะบ่ให้เกียรติย่ายเลยเนาะ
อืม
ว่าย่ายนะเป็นหมาเดือนเก้าว่าซั่นหมาเดือนเก้าไม่ต้องไปชนใจเขา เออแล้วมี เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าคอยเลิกกดติดตามหน้าบ้านลุงแล้วคอยจิกดติดตามนอหนูอย่างเดียว
เอา
อืม
นอหนู
คือวางสั่น
เอ้า
ในโพธิบ่ฮะ
<laughs> เขาบอกว่าคอย จะกดติดตาม นอหนูอย่างเดียวสาธุขอให้เจ้าไล่ล้านซับเธอเจ้าค่ะเออ ค่อยก็บอกว่าโอ้โหแรงนะคะเจ้าค่ะเพราะค่อยนะค่อยเป็นหมาเรือนเก้า ค่อยบอกว่าค่อยจะไม่มาพูดแล้วนะเจ้าค่ะเขาบอกว่าจะไม่ไปตอบโต้ใครค่ะแต่เวลาคุณไลฟ์สดนะเจ้าค่ะ คุณไปพาดพิงหัวข้อจุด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  เยอะแยะ ถ้าคุณจบคุณก็คือจบใช่ไหมคะ
ดูดูช่องนี้ด้วยอ้าว
โอ้บอก
อ้าว
เพราะฉะนั้นน่ะยายก็คิดว่าโอ้ย ยายนี่เป็นหมาเดือนเก้าเวอร์ ค่อยงุดไหล มาว่าให้ยายว่าให้ผู้เฒ่า เอฟ ซี ของมันน่ะ มาว่าได้จังใด ว่าค่อยเป็นหมาเดือนเก้า เพราะฉะนั้นนะเขาบอกว่าเลิกติดตามแล้ว เออ เอฟ ซี ของมันน่ะจุดจุดจุดนะเออ เอฟ ซี ของมันบอกว่า เออ เออ ค่อยชื่อว่าจังไดวะ อ้วนอ้วนอุดร อ้วนอ้วนอุดรเนี่ยก็ประจักผู้ใดแล้ว เพราะว่า เอฟ ซี คอยนะมีอ้วนเยอะแยะ เออ อ้วนอุดรค่ะ เออคอยก็งืดหลาย
ผม ว่าผมผมอยู่เกษตรสมบูรณ์
อืมเกษตรสมบูรณ์ ก็บอกว่าค่อยจะบอทำคลิปไปให้คนนั้นแล้ว เขาบอกว่า แต่เวลาคุณไลฟ์สด คุณก็มาพาดพิง อืม ดิฉันอยู่ค่ะ เออ เขาบอกว่ากดเลิกติดตามหน้าบ้านลุง ค่อยจะปรากฏติดตามให้นอ
โอ้รู้แล้ว
นอ
รู้แล้วรู้แล้ว
ขอขอบคุณค่ะ
ยาย ยายพูดถึงอีอ้วนอุดรเหรอ
เออ
โอ้ เข้าใจ
แต่ตอนนี้นะไม่รู้ว่า เขาบอกว่าที่เขาบอกว่าอึ่งอันคางคกอึ่งยืนน่ะ คุณจะไปเดือดร้อนอะไรในเมื่อว่าไม่ใช่คุณ
มันมันเป็น มันเป็น เอฟ ซี สายปั่นยายายาย
เออ ในเมื่อว่าไม่ใช่คุณนะคุณเดือดร้อนอะไร
อืม เออ อีอ้วนอุดรมันเป็น เอฟ ซี สายปั่น
เออ
มันเข้ามาหาผมมันก็คุยกับผมดีอยู่แต่ตอนไปสรุปตอนท้ายมันก็เออ
เออ ข้อยก็เงืดหลายเพราะฉะนั้นนะอีอ้วนอุดรนะไม่ต้องเข้ามาหาช่องกู กูไม่รับมึง
ครับ
อืมมึงรักใครมึงไปเลย เออ เพราะว่ายายน่ะอยู่ช่องลุง ดูแลลุง อืม แล้วเขาบอกว่า อืม จะมาขายชา จะมาขายลีออกลีอา จะไม่ขายอะไรเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู มึงจะไปขายช่องไหนก็เรื่องของมึง ตอนแรกก็จะขายให้ลุงพลนะ เออ พอตอนนี้มึงก็ไปขายให้จุดๆๆก็เรื่องของมึง
ได้เอาเข้าเข้าสู่ประเด็นครับ
อืม เขาชูประเด็นใช่ไหมเขาบอกว่า
ครับ
อย่าไปสนใจ ไอ้พวกที่ว่าน่ะ มันเป็นหมาเดือนเก้า อุ้ยข่อยก็บ่ได้แม่นเป็นหมาเดือนเก้าดอกค่ะ มันเปรียบเทียบว่ายายเป็นหมาเดือนเก้าเลยมันแรงไหม แรงไหมคะ เขามาอยู่บ้านเรา เขาบอกว่าเลือกที่จะไม่พูด แต่มึงก็พูดอยู่นั่นแหละ เออ พูดจนมีเรื่อง อืม ก็บอกวันแรกเรายายทำคลิปไปสองคลิป อีอึงยืน คางคกยืนนี่ ยายก็ไม่ไม่ได้ไปเปรียบเทียบเขา แต่เขาเดือดร้อนเองค่ะเออก็ช่วยไม่ได้ค่ะ คือประเด็นมันตรงเขาไหมอ่า แล้วจะมาว่ายายไม่ได้ แล้วตอนนี้นะเขาว่ายายแรงมากเลยค่ะ คุณนายโพธิค่ะ เขาว่ายายนี่เป็นหมาเรือนเก้า
เอายายมักสี่ติ
อืมค่อยเงินหลาย
อืมอย่า
ไหนเขาบอกว่าเขาเคารพนับถือยาย จะไม่มาทำคลิปจะไม่อันนี้แล้ว เขาน่ะมาว่ายายเป็นหมาเดือนเก้า
อืมต่างคนต่างอยู่
ไหนเขาบอกว่าเขาจะไม่แชะเขาไม่จะมาแควะยายแล้ว
อืม
แต่ไลฟ์สดวันนี้ กูก็เข้าไปดื้อมึงนะ
อืม อืม
อืม
เข้าไปดื้อมึง
อืม
อะไรครับ
เข้าไปดื้อมึงอ่ะ
ก็ยังได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่
อืม
ถ้ามึงเป็นคนดีมึงต้องมาไม่ต้องมาไลฟ์สดแล้วมึงไม่ต้องอ่านคอมเมนต์มา ถ้ามึงเป็นคนดีนะเออ เขาบอกว่าเลิกกดติดตามแล้วนะบ้านลุงเออ อิชิพายมึงไปกดตามมันเลย มึงจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ
อืม
เออที่แรกนะมึงแจ้งเกิดอยู่ตรงไหน
อ๋อทีนี้
อยากจะรู้อยากจะถาม
อืม
อืม
เออ
มึงแจ้งเกิดอยู่ตรงไหนวะกูอยากรู้ว่ะ
เออ อืม
เออยายนี่เป็นคนธรรมดา
อืม
ถ้ามึงไม่ว่าถ้ามึง
อืม
เอฟ ซี มึงไม่มาว่ากูว่าเป็นหมาเดือนเก้าให้มันเห่าไปโลดว่า
อืม อืม
อ่า
ซ่าน โอ้
อืม
คอยนี้อยู่
เดือดไหม
รักลุง
เดือดไหม
เดือดจริงๆ
โอ้โหอู้ร้อนโอ้ร้อน
เดือดจริงเขาบอกว่าจะไม่ทำคลิปจะไม่ไลฟ์สดไปพาดพิงคนนั้นแล้ว
เดือด
แต่มึงนะทำใจไม่ได้
โอ้เดือดไหม
อืม
อู้ร้อน
มึงพูดแต่มึงทำใจไม่ได้
โอ้ร้อนร้อน
เออ หนูผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วมึงถามกูบ้างไหม
โอเคครับนี่นะก็ เดือดจัดนะฮะพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะฮะ
ว่าภูเหล็กไฟนี่มึงเคยไปขึ้นบ้างไหม
นะคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อ่า
เออ
สวัสดีครับ
กูอยากถามว่าภูเหล็กไฟนี่มึง
เดือดเลยใช่ไหม
โอ๊ย
ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่ครับเดี๋ยวเราเดื
<laughs>
อ่ะ
อดกลางดึกพี่ครับเนาะครับผมเดือดกลางดึกครับคลิป
เดือดกลางดึก เอา
ภูเหล็กไฟนี่มึงเคยไปขึ้นบ้างไหม
นี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เอา
เออมึงไม่เคยขึ้นและ
คลิปนี้ก็
เอฟซีมึงก็
ภูเหล็กไฟนะ
เออ
เคยขึ้นหรือเปล่า
มึงเคยขึ้นบ้างไหม
อ่ะ ฝาก
ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะพี่น้องเนาะ
คำถามนี้ไปถาม ครับ
เออ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ
แล้วมาว่ายายว่าเป็นอีหมาเดือนเก้า
ทุกท่าน โอ้โหครับครับพอกันพอกัน
เอฟซีมันว่ายาย เออ
สวัสดีครับผม